โอ้โหตะลมเลยพี่น้อง อู้ทีมงานไหนนี่ป่ะเดี๋ยวผมพาไปชม ออกตัวมาแล้วครับอู้รถหล่อซะด้วยครับ นี่ สิงห์ไฮเทคนะครับ สุดจัด ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับโอ้ลมฝุ่นแป๊บ อู้สายยุ่นครับหล่อจัด อ้าว ทำไมประตูคนละสีเลยไหม อู้หล่อ ขับสองเลยครับ อ้าวอ้าวอยู่ไหมโอ้โหไม่อยู่ อุ้ยลั่นลั่นลั่น โอ้ ลั่น โอ้ไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ รุ่นไหนทำไมมันสี เหมือน เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เลย โอ้นี่เทเลอร์ครับ เทเลอร์หน้ายาว สายยุ่นยะ มึง อ่ะก่อนอื่นต้องมาดูเทเลอร์กันก่อนนะครับ อ้าวโอ้มียามเฝ้าด้วยครับนี่ สายยุ่นครับ เย้ เปิด กันชนสวยไหม นี่ กันชนเดก้าเย้ จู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  โอ้สวยครับ <coughs> อะจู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  จูจูเว้ย แจ๋วเลยครับ จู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  อืม โอ้ย จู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  เอ้ย อู้เออ ฮะ
มาตามหาสายหลอน
มาตามหานี่แหละ เป็นยังไงบ้าง
สบายดีมาก
สบายดีเหรอ
ครับ
ไอ้รถเป็นไรได้ยินเสียงถึงนู่นเลย เนี่ย เครื่องบ่
เครื่อง
หรือปั๊ม เครื่องบ่ นายเจไปไหนนี่
เจอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ที่เทมั้ง
ที่เท วิ่งเข้าจอมพระบ่ อื อันนี้ใช่ เอส เค ศูนย์สี่ห้าไหม
ครับ
เคยถ่ายแล้วคันนี้เนาะ นานมาแล้วทีมงานเจ๊กุ้งบ่
เจดาว
เอ้ยเจอะไร
เจดาว
อะไรนะ
เจดาว
เจดาวอ่ะเออพี่ลืมชื่อว่ะอุ้ยทำไมท่อโหดแท้
ใส่ร้อนจัง
<laughs> รถวิ่งสามคันเองนะ
ครับ
โอ้ ไปไหนหมด
ไป ไป ท่าสว่าง
ทีมงานไหนวิ่งตรงนู้นน่ะปากบ่อน่ะ
ไหน
ใช่ไหม นู่นวิ่งขึ้นสระอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ๋อ รถเดี๋ยวจอมพระนะครับ
นะทีมงานอะไร อันนี้ลอกน้ำอ่ะ
รอบหน้า
โอ้ยตลุ่มเลยเนาะ มาแล้วครับเจ๊ โอ้ยตลุ่มเลย กินข้าวยังครับเจ๊สวัสดีครับ เอามาแล้วครับ พี่ร็อกครับ โอ้ยตลุ่ม เดี๋ยวมาดูลีลาลูกพี่กันหน่อยนะครับ กับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับ ทีมงานเจ๊ดาวนะครับ จัดจ้านย่านเอ่อจอมพระ เลยเลย วันนี้วิ่งแค่สามคันนะครับ นี่ไปไปดูฝีมือลูกพี่กันหน่อย นี่ครับ ไว้ตะลุมครับ ลมค่อนข้างแรงนะพี่น้อง โอ้ พูดถึงรุ่นนี้ไม่ต้องสืบครับเรื่องความทนนะครับสุดจัด เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะครับหรือว่าเจ้า Mark ทู นะครับ เขาเรียก Mark ทู โอ้โห บุ้งกี่ค่อนข้างใหญ่ครับคันนี้ ก็สูสีหนึ่งร้อยสี่สิบครับเล็กกว่าหน่อยนิดเดียวเล็กกว่านิดเดียว ศูนย์จุดห้า ได้นะบุ้งกี่ โอ้โหจวดมากครับสุดจัด ฝุ่นตลบอบอวน สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ นี่ใส่โชว์ครับใส่โชว์ จัดหนักเต็มกล่องครับวิ่งเข้าตลาดนะครับ นี่ไป ทีมงานยังไม่กินข้าวนะครับน่าจะบ่ายโมงแล้วแหละตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ลอกนาบางๆครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรครับนะครับ เสียงวาวหรือเปล่า โอ้โหนี่มันเหงือกร้อยสี่สิบนะนี่ ฟันร้อยสี่สิบนะนี่ เอ๊ะคันนี้แปลงแล้วครับแปลงลูกกี่แล้วครับ ใช้เหงือกร้อยสี่สิบครับผม เอาไปไหนแล้วเป้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย้ายครับย้าย ย้ายไปขุดอีกฝั่งหนึ่ง มาแล้วครับนี่รถบริษัทนะครับ อันนี้ชื่ออย่างเป็นทางการทีมงานอะไรเจ๊
ทำงานเจ๊ดาวดินด่วน
โอ้เจ๊ดาวดินด่วนนะครับนี่จัดจ้านย่านจอมพระ อยู่บ้านอะไรนะเจ๊นะ
จอมพระเลย
อยู่ในจอมพระเลยบ่
จ้า
อืม คันนี้ใครขับเนี่ย
อาตั้มสายหลอนนะ
ตามสายร้อน ตามสายร้อนที่อยู่กับเสียอันนะ
นั่นแหละ
ทำไมมันถึงมาขับอยู่นี่นะ
แล้วเขาได้ลูกสาว
อ๋อยะ
ได้มา
เออ วันนี้ลูกเขย
ลูกเขย
แต่งหรือยัง
ยังไม่ได้แต่งเลย
อืม ไปยังไงมายังไงได้มาความลูกสาวเจดาว
ไม่รู้
ตั้มยะ เฮ้ย ยะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ เดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์หน่อยนะครับตั้มสายหลอนของเรา <laughs> ยะไอ้วัดกูตกเกน้ำโลวะ ยะ เฮ้ย เอ็งไปจีบลูกสาวเขาตอนไหนนี่ ฮะ
ไปจีบ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว ไหนไหนลูกสาวเขา ฮะ ไหน เอาไหน
นี่มีแต่คนกัก
ไหน
ไหนไง
อ้าว เอ้ยไปอยู่ไกลอันแล้วเหรอ
ไหนครับ
ไม่ได้ไปอยู่ไกลอันแล้วเหรอ ฮะ
งานเขาที่ขอ อีกไม่เยอะหรอก
อยู่นี่แหละอยู่ช่วยนี่แหละได้ลูกสาวเขาแล้วเนาะ อย่านี่ รายการเราวะ อนาคตเป็นเท่าแก่แมคโครเลยเนี่ยอย่า เทไกลไหม เทไกลไหม ไปเทไกลไหม ไปไปก่อน นี่ครับตั้มสายหลอนครับ อยู่กับทีมงานแอบหล่อ หรือว่าทีมงานเจ๊ดาวดินด่วน โอ้ดูอะ เขาไอเสียเขายังเลทเลยไหม พักเลทอีกต่างหากยะ โอ้ สุดจัดครับ นี่ไวจัดครับคันนี้ เหมือนเทอร์โบวางมาใหม่เลยครับนี่ โอ้ ไป เฮีย นอมโลวะ บานกลตัวแกไมโครวะนี่ เสียบอยเสียบอย บอยเซอร์ สายลั่น แห่งจอมพระ ทำไมประตู ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าได้เปลี่ยนประตูดิ ฮะ เนี่ยประตูเหมือนเปลี่ยนมา สวัสดีครับเสีย ประตูเป็นไรอ่ะ ประตูเป็นไร
เปลี่ยนใหม่มันด้านใน
ฮะ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ประตูด้านใน
อ๋อมันผุข้างใน ประตูเท่าไหร่
คู่หมื่นเก้า
อ๋อเปลี่ยนคู่หนึ่งเลย หมื่นเก้าโอ้ แล้วจะทำสีไหมนี่
อย่างนี้เลยครับ
ไว้งี้เลย เมื่อไหร่จะกินข้าวกันเนี่ย ยังไม่หิวข้าวกันเหรอ ยัง เออใครอ่ะ อ๋อหลานครับ นี่ครับ ฟิล์มไม่ได้ติดนะนี่ ถอดกันชนออกเหรอ กันชนคันนี้ต่ำนะ ต้องขออภัยครับถ้ามีเสียงลมเข้าไปรบกวนนะครับผม วันนี้ลมแรงมากครับ โอ้ ลอกนาได้สุดจัดครับลูกพี่ของเรา ไม่สูงไม่ต่ำเลยครับพอดีเป๊ะ โอ้ วิ่งเข้าเมืองครับเข้าอำเภอสองร้อยแปดสิบพร้อมดัน โอ้โหไป ขับสองเลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องคันนี้หน่อยครับ โอ้ฝุ่นเดี๋ยวก่อนนะ เออ เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนโซ่ป่ะ
เปลี่ยนได้สองปีแล้ว
โอ้ สุดยอดแท้ อ่าดูครับ โอ้แต่สั่นมากเลยอ่ะ สั่นมากเลย สี่ บี ดี ครับ เกาะโบใหม่ครับผม อันนี้ ไอ้ท่อพักเนี่ย พักพักขึ้นมาใหม่เหรอ โอ้ เท่แท้ว่ะ สวยงามครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ล่ำลานะครับแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ